สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนี่คือทางลงอีกทางหนึ่งนะคะซึ่งไม่ใช่ทางเดิมนะคะ ไม่ใช่ทางเดิมลงทางใหม่เด้อ พี่เป้ก็ลงทางใหม่กับเจ้าหน้าที่นะคะแต่คนนำหน้าก่อนคือแม่รองนะคะ แม่รองแล้วก็ช่างภาพเนชั่นป้าแตนนะคะแล้วก็แม่โจ้ ตอนนี้ เหลือนี่นะคะมันชันมากเลยนะพาพี่เป้พาไปดู แต่ขากลับนี่ เนี่ยมันชันนะ นักข่าวนะคะนักข่าวเกือบทุกช่องจะมาที่ทางนี้ YouTube ก็เริ่มน้อยแล้ว ลงทางเดิม ฮะเส้นนี้คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเส้นดีที่สุดแล้วก็ต่ำที่สุด บสั้นเลยเป็นว่า เดินสบายที่สุดเลยเป็นบ่ขาทางนี่นะ นี่นะคะ เริ่มทยอยลงกันมาเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยลืมเอาไม้ขันเท่าให้
ทางใหม่
ลืมให้เพิ่นตัดไม้ขันเท่าให้ท่านทนายโอ้ย ว่าไม้บ่รอบคอบเลยว่ะ
ฮะ หักเงินเดือน ได้ยินบ่
สงสัยเขาบ่มีมีดแน่เลย
หักเงินเดือนเจ้า
สงสัยเขาบ่ได้พกมีด
<laughs> นั่นแล้วนะคะ
มันต้องเอาไม้กระเท่าให้ท่านทนายมันจะปลอดภัยสุด
พาติ เทื่อแรกและเทื่อสุดท้ายได้สิขึ้นมานะลุงพลเลยบ่ไหว <laughs> โอ้ยไปหาแม่คอยก่อน
ครับ
อันนี้คือถ้าขึ้นอ่ะ อันนี้คือจุดสุดท้ายที่ ชันที่สุด เดี๋ยวมันจะเป็นทางลาดแล้วครับ
รู้แล้วแต่ว่าทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทางเนี้ยคือยังไงก็ต้องเจอทางแบบเนี้ยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้คือว่า
ขึ้นฝั่งนู้นก็เป็นอย่างนี้
ครับ
ขึ้นอีกฝั่งนึงก็เป็นอย่างนี้
ขึ้นทางไหนก็แล้วแต่จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้ต่ำสุดครับ
อันนี้ต่ำสุดครับ
ไอ้ที่บอกว่าต่ำสุดเนี่ย ถ้าเดินเอียงแบบที่เราเห็นแมคโครน่ะตรงนู้นจะเอียงกว่า
ที่ลำไบโคนะครับ
ตรง
ใช่ครับ
ถ้าเดินท่านั้น
นู้นจะเอียงกว่ามันขึ้นได้แต่ตรงเนี้ย
แต่มันก็
คือว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า เป็นจุดที่ขึ้นง่ายที่สุดแต่ก็เป็นจุดที่ชันกว่าตรงนู้นเนาะ
ในกรณีการเดินเฉียงเฉียงนะก็โอเคมันก็ตัดคำว่าชันลงแต่ใบไม้กับหญ้าเพชรมันเยอะเกินแต่ก้อนหินมัน
ครับ ใช่
ดำ
อย่าให้มีข่าวนักข่าวดังลงมา
นักข่าวก็ทุลักทุเลกันขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องเดินเอียงครับ
ค่ะ
อย่าเอาหน้าลงมันจะ หน้าทิ่ม
เดี๋ยวเราจะลงไปก่อนเลยเด้อค่ะกับแม่รองกับป้าแตนทั้งนี้ ถิ่มป้าแตนนี่แหละไว้
มานั่งเศร้ามวยแต่เหิงอ่ะเด้อ
ป้าติเนาะโพด นุบังขาเบิดแล้ว
โอ้ย
ป้าติ
ไปส่งขาสันมา
เขา
แต่ว่าถ้ารถสั่นบ่ไล่ปานใดเนาะ
คือว่าบ่ได้สิบ่ขึ้นเด้
แต่เขาก็เอาหน่อยเขาก็ยังว่าจะบ่ขึ้นทีเดียวเอาน้ำเข้ามาก
โอ้ยทุลักทุเลนั่นนักข่าวกับพี่น้องเอ้ยปันนั่น ป้าติเนาะ นี่นะคะเป็นอยู่ช่องวันขึ้นกี่รอบแล้วคะเนี่ย
รอบที่ห้าแล้ว
รอบที่ห้า
น่าจะเพิ่งครั้งแรก
อ๋อทางนี้คือทางครั้งแรกใช่ไหมคะป้าติ เอ้าไหวบ่เจ้า
ไหวค่ะ คนเสื้อแดงๆนี่นะคุณ
ฮะ
ผู้ใดนี่ไปเก็บเห็ดบ่
อันนะ
เศร้าจนเศร้ามวย
จักแม่นไหวเขาจิถิ่มไว้แหละเป็นภาระ ป้าติเบิ่งหน้าผู้สาวพี่น้อง ไหวไหม
ไหวค่ะ
แล้วทำไมเสียงอ่อยจัง ไปตามแม่รองก่อนนะคะ
ฮะ เอามาหอดแล้วบอกให้ลงกันลงบับ
เขาไล่ได้แบบนี้
ไม่กลัวคนอ้วนกิ้งครับ
ทางลงกับบ่ได้แพ้ทางขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
มันจะลงยากนิดนึงเพราะมันเป็นใบไม้เนาะ
มันลื่นลื่นใบไม้ นี่พี่น้องเอ้ยกำลังลงมา ไปทางลงแบบนี้ อยู่
ใช่ต้องขับไม่ไหวโอ้โหตอนขับขึ้นอ่ะ
นะอีกนิดก็ได้ป้าจำลอง
ไปตรงชัยภูมิโอ้โห นู่นนี่แหละ ชัยภูมิผมไปคดีที่
นี่คือทางลงนะคะ
จะสบายแล้วล่ะ
ผมจะหลงป้ากันอ่ะ
เคยขึ้นไหมคะ
เคยครับ4 ครั้ง
โอ้4 ครั้งแล้ว แต่ใบ นี่นะคะ
แล้วพี่ชายไม่ขึ้นเหรอพี่ชาย สลับกันเหรอ แล้วแต่
นี่คือทางลง นี่ลุงพลกับป้าแตน ว้าวเราคือได้หม่องดีแท้ล่ะ หนึ่งคุณแรงครับ คือมีงัวขึ้นมาหดพี่บ่ คือมีขี้งัวไหม
เป็นความเป็นอยู่ของเขา เขาเจ้าคือสิจำได้ งัวผู้ใดแน่
ถ้าขาเขาเจ้าคงซื้อมาตลอดเลย
นัด แกรู้สึกเป็นยังไง ป๊าดติทนายจน
เขาปล่อยขึ้นมาเลยครับ หน้าฝนเขา
สุดยอดค่ะพี่น้องไป